สวัสดีครับยุบช่องพี่เล็กสายดัน มื้อนี้ได้กระจกมาใหม่ครับ กระจกหน้าซ่าสั่งมา5 บานครับ แล้วเขาสิติดนี่ล่ะ เดี๋ยวรอเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด
ก็เบิ่งอยู่เดะล่ะ
เออ หนีบมือ
พ่อใหญ่โอะตัวนี้
เอ้ย เอามันใส่จั่งใด
เขาหันหน้าไปทางนั้นบ่ ซื้อมาจักโตนี่
ห้าตัว
ซื้อมาห้าโต อุ้ย ซื้อมาน้อยโพด
เดี๋ยวไปถอดของรถดับมาใส่
เออ สิไปถอดมาใส่ให้หยัง มาซื้อมาใส่ใหม่โลดแหม
โอ้
ซื้อมาใส่จัก20โตโลดแหม ให้มันเหลื่อมยาบยาบ ช่วงนี้เทรนด์ปีใหม่นะ
ใส่
คริสต์มาสสิมาวันที่25
เอามันบ่ถึงอ่ะ ได้
มันขันน็อตได้อยู่มั้ง
สงสัยบ่ต้องห้อง คือบ่ต้องห้อง
เขามาไว้เผื่อซื่อๆ
เกือบบ่ถึงว่ะ
เกือบบ่ถึงบ่ ก็บ่ได้เอาเครื่องไม้เครื่องมือมาขันน็อตติ เอามาอยู่
มันใส่ข้างล่างให้ข้างเทิงวะ
หือ แล้วแต่สิใส่หรือเปล่า แล้วแต่สะดวกจั่งซี้นะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนมันแล้วเด้อจ้ะ อันนี้ใส่ไปแล้วตัวหนึ่ง มันน้อยโพด ห้าอันนั่นน่ะ
เอาสุดแถวเลยบ่
นี่
ขอเงินแน่เจ๊
อ้อมไปนี่ เดี๋ยว
เฮ้ย
งวดนี้ละ รางวัลที่หนึ่งนี่
เอาเบอร์เท่าใดกันแน่นี่ เอองามงาม
ได้แล้วหนึ่ง
เดี๋ยวบ่ทันได้ ท่านใช้แหวนเลย
อันนี้ใส่เป็นอันที่สองค่ะเด้อจ้ะ กระจกหน้าซ้ายเล็กซื้อมาห้าอันในแอป แอปสีน้ำเงิน
เออ มันสิคืออยู่
เออ ซื้อมาจักบาทนะอ้วน
ก็ใส่ข้างบนนี่ล่ะ ฮะ
ซื้อมาจักบาทนะ
บาทละ 100
บาทละ 100
กว่าบาท 110 บาท
เออ ในช่วงนี้มันก็มีส่งฟงส่งฟรี ไผไปกดส่งฟรีก็ไปหาเบิ่ง สิให้เพิ่นนั่นใส่รอบคันนะ เพิ่นมักใส่หลายนะ ช่วงนี้ ช่วงนี้สิเข้าอันหน้าคริสต์มาส เอาแม่มันยุบยิบยุบยิบโลด ได้ว่าจั่งซี้
แม่นบ่เจ๊
แม่นจ้า
จัดมาเลย สั่งมาอีก 10 บาน เฮ้ย งามแล้ว
จัดมาอีกจัก 10 บาท
เดี๋ยวเราไปจัดส่ง
เออ จัดส่ง ใส่ไปก่อน ให้แต่มันใส่ได้หั้นนะ
ใส่ พอแต่มันขันน็อตได้ก่อน
ขันสิพออยู่ๆ ไปก่อนก็ได้ตั๊ว เบิ่งว่าใส่แค่
เบิดไปสามบานแล้วนะ
เออ ใส่ห้าบานมันเป็นแบบเฮ็ดหยังดอก อุยุอยู่เว้ย
น้อยเนาะ
เออ
สุดแถวเลย เอาขางนี้นำบ่ เห็นเขาใส่ขางนี้นำเด้ สิเบิดไปไหน
ใส่อ้อมโลดเปียง โอ้ ข้างเทิงมันใส่ไฟ
ขึ้นสูงโพด ไฟอยู่นี่สองอัน
เอาลงมาอีก มันสิบังไฟนะ อ้วน สแตนเลสเฮาเอามาดัดใส่บ่ได้บ่ ก็เหลือบักหลายหนึ่งบ่แม่นบ่ ซื้อมาวางจนว่าอันสแตนเลสซื้อมา เอามาต่อยบักหุ่งแหน่ พุ่นบักหุ่ง
เอามาตีงู
เอามาตีงูกับต่อยบักหุ่ง บ่ได้ใส่จักเทื่อ ซื้อมาจนสิเป็นปีแล้ว ได้ใส่อยู่ อันเอามาต่อยบักหุ่ง ก็มาตีงูจนเบี้ยวอันหนึ่ง ปานนั้นเราบอกว่าสิเอาเท่ๆ มา มันแค่อันนี้ยังบ่เอามาใส่อยู่ ซื้อมาซื่อแต่ก็บ่ฮู้ว่าสิใส่หยัง ก็ซื้อมาซื่อนี่
ไว้ เอ้ย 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 เอ้ย
นั่นๆๆ
จมมาก จมมาก
นั่นก็ว่าจมมาก
เอาไปยังวะ เดี๋ยวเก็บเอง
ย่างหนีซะเนาะ เซาจับกล้องให้ก่อน
จับให้แน่
เซาจับกล้องให้ย่างหนีก่อน งอน โอ้
ใกล้สิรอแล้ว
มันคือมืดคือมัว <laughs> คนกระดำรถกระดำกระจกดำไปหมด เอานะทางนี้เออ โอ้มองเห็นท้องฟ้าสดใสอยู่เด้อ
สรุปเขาใส่ไว้ซองอหย่างคือหันกลับขึ้น
ส่องเบิ่งเจ้าของอะ
ส่องเบิ่งหนังหน้าตัวเอง
โอ้ยอย่าไปเบิ่งหนังหน้าเจ้าของมันสิตกใจยามนั้นน่ะ นี่ กล่องเขาใส่มา
สุดท้ายแล้วนะ
สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด
ไปเอาของ ใส่จัก6 บาทนะ
บ่ตัวนั้นมันก็อยู่นั่นน่ะดีแล้ว
งามเดี๋ยว
ตัวนี้ก็ซื้อใส่ใหม่สิไปแกะมาใส่ วุ่นวอกวุ่นวาย ซื้อก็ซื้อมาน้อยแทนที่สิซื้อมาให้มันครบเทื่อเดียว
ยามกูซื้อละจมซื้อมากกว่าซื้อมาน้อย
บ่เคยจมเด้ออย่ามาใส่ร้าย
ก็ดีแท้ว่า บ่เคยจมนะ จัดไปแค่เนาะ
<laughs> นินจา มาหยัง จัดการป๊าป๊าเลย
โอ้มันคือห่างแต่ว่า
ช่วงนี้ก็มีงานพอได้เฮ็ด รอบๆแลบๆไป พอได้เล็ม ลูกน้องก็หายหมดล่ะ รับสมัครอยู่เด้อลูกน้อง
อยู่
<laughs> ปสิมาอีหลีบ่เอาดอกขี้คร้านรับ เพิ่นสิเน้นเฮ็ดงานชั่วโมงเอานะเพิ่นเฮ็ดผู้เดียว เฮ็ดผู้เดียวม่องๆแม่งๆ
อืม เอานี่
มันเป็นแนวใดกะฮึ ใกล้แล้วแล้ว อีก4บาน
อุ้ยจุย
นี่ อุทานอะไรจังไรจังเลย
มันรูดปูด จับได้แล้วก็โอเคแล้ว ข้างเทิงเอาลงมาอีก จักหน่อย
โอ้งัวเอิ้นหาอะไรเลย ฮ้องดีแท้งัวก็ได้ อันนี้ก็ใส่ ขันน็อตลงไปหมดแล้วห้าอัน สิจัด คุณมีวิธีจัดทรงแบบไหนคะ คุณมีหลักการในการจัดทรงแบบไหนคะ
ต้องใส่สายตาเอียง
อ๋อ เล็งใช้สายตานะคะ บ่ได้ใส่อิหยังทั้งนั้น ใส่สายตาเนี่ยมึง
ๆ
อะ ถ้ามันอันนี้กันเกินก็เคาะไปเลย ปั๊วปั๊ว
อะไรคือไอ้นี่อะ
ถ้ามันติดกัน มันแย่กันเกินไปเราก็ทุบออกไปเลย <laughs> ทุบออกซื้อใหม่
ก็บ่ค่อยงามว่ะ
มันน้อยไง เนี่ย เพิ่นสิอ้อนเมีย ไหนลองอ้อนเขาก่อน อ้อนเขานะ อยากได้ไหม อยากได้เพิ่มก็ต้องอ้อนแล้วเนาะ
อยากได้เพิ่มมาเฮ็ดจั่งใดอะ
เออ อ้อน อ้อนก่อน
อ้อน
<laughs>
อ้วน
บ่เป็นตาใดดอกอ้อน <laughs> สิเป็นตาแล่นหนี บ่ได้ บ่ได้ บ่ผ่าน
บ่จ้า
บ่น่ารัก บ่ผ่าน
เล็งดูเอาระดับใดนี่ นี่บ่
ห่างลงนี่จักหน่อยไป
ฮะ
ห่าง เอาลงมาอีก
บ่
แต่ที่จริงอันแรกอะต้องเอาลงมา
เออ
ลงมาอีก ไล่ๆ ลงมา เดี๋ยวค่อยใส่ตัวนั้นนะ ค่อยเอามาลงอีกก็ได้ดอก อันนี้ก็แย่ๆ กันไปก่อน แต่มันบ่บาลานซ์ว่ะ มันน้อย มันเฮ็ดอุยุอยู่ เนาะ อันจะว่าจั่งใดท่านผู้ชม <laughs> มันก็น้อยโพดเนาะ ติดอ้อมคันไปโลด
ใส่กระจกเป็นที่เรียบร้อยครับ มันยังเป็นหัวลุ่นๆ อยู่เนาะ แต่ว่าสั่งไฟมาแล้วครับ สองอัน เดี๋ยวจะใส่ตรงนั้นแหละครับ ตรงหัวลุ่นๆ นี่ มันสิเป็นจั่งใด เฮ็ดจั่งใดจั่งสิงาม ใส่ราวตรงนี้จะงามบ่ครับนี่ ราว เราก็เอาตุ๊กตามาตั้งจักสองโต บ่ซั้นก็ไฟ เอา ใครก็ว่าบ่มีอยู่ครับ เดี๋ยวถ้าได้ไฟมาใส่ข้างบนน่ะ น่าจะงามกว่านี้อยู่ ตัวนี้กระจก ซื้อกระจกมา 300 ครับ ใส่ใหม่ ใส่เอาเองเว้ย ใส่ยากว่าซั่น ซื้อกระจกมา 300 แต่ว่าซื้อซิลิโคนมาสี่หลอด หลอดละ 95 บาท ตีไป 400 ติดฟิล์ม ติดฟิล์ม 400 แพงกว่ากระจกครับ ซิลิโคนก็แพงกว่ากระจก ซิลิโคนที่เอามายานี่ แพงกว่ากระจก กระจก 300 โอ้ย ถืกอยู่ครับ แต่ว่าฟิล์ม 400 ซิลิโคน 400 กระจก 500 เบิดเท่าใดล่ะ สี่ แปด 1,100 1,600 เบิด 1,600 ครับนี่ นี่ครับ นี่ แต่ว่าแอร์ก็เย็นนะครับ แอร์เย็นอยู่นะ เติมน้ำยาแอร์เองครับ สั่งลาซาด้ามา สั่งสายกับสั่งไอ้น้ำยาลาซาด้า กระป๋องละ 100 ครับ ในลาซาด้า บ่แพง 100 กว่าบาท เอามาเติมเองก็เย็นอยู่เด้ล่ะ <laughs> เดี๋ยวรอชมตอนเอาไฟเอากระจกมาเพิ่มอีกครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ